รวมความเคลื่อนไหวคนดัง หลังศรีสุวรรณโดนชก พร้อมเผยโทษที่ลุงศักดิ์จะได้รับกำลังเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากครับสำหรับกรณีของนักร้องดังศรีสุวรรณจรรยา ถูกลุงคนหนึ่งปรี่เข้าชกกลางวงสัมภาษณ์ขณะร้องให้สอบและเอาผิดโน้ตอุดมแต้พานิชในการแสดงทอล์กโชว์เดี่ยว สิบสาม ที่มีการพูดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จนกลายเป็นดราม่าเกิดข้อถกเถียงกันท่ามกลางเหล่าคนดัง ต่างมีการโพสต์ถึงคลิปดังกล่าว พร้อมกับรีแอคชั่นต่างๆนานาเริ่มกันที่ตลกรุ่นใหญ่จตุรงค์โพธาราม ได้มีการโพสต์คลิปที่เรียกว่าโหนกระแสไวมากครับ โดยภายในคลิปจะเห็นว่าลุงลงกำลังยืนพูดอะไรอยู่ แต่จู่ๆนุ้ยเชิญยิ้มมาจากไหนไม่รู้ครับ ปรี่เข้ามาชก จนเพื่อนๆตลกที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งเจี๊ยบเชิญยิ้ม นิกกี้ณฉัตรพยายามช่วยกันห้ามอย่างชุลมุน จนลุงลงต้องคลานหนีออกจากวงท่ามกลางชาวโซเชียลที่ชื่นชอบเป็นอย่างมาก เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ รวมไปถึงเหล่าคนดังในวงการ อาทิเช่น เปิ้ลนาคอน บุ๋มปนัดดา โน้ตเชิญยิ้ม ปองณวัฒน์ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นกัน เช่นเดียวกับนักมวยและนักแสดงหนุ่ม อ่องตวนปินโต ก็ขอแจมกับเขาบ้างครับ สวมบทนักพากย์ พากย์เสียงนาทีเดือด ศรีสุวรรณเปิดศึกดวลกับลุงศักดิ์ พร้อมแคปชั่นว่าอาชีพนักพากย์เกิดมาก็ต้องพากย์ ซึ่งต้องบอกว่าอ่องตวนพากย์อย่างดูเดือด เก็บทุกช็อต เข้าถึงอารมณ์แบบสุดๆ ทำเอาบรรดาแฟนคลับที่ดูอ่องตวนพากย์เสียงแล้ว ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์อีโมจิหัวเราะกันยกใหญ่เลยทีเดียวครับแต่ถ้าหากพูดถึงวงการมวยแล้วล่ะก็ เสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์ โปรโมเตอร์มวยคนดังค่ายเพชรยินดี ก็ได้ออกมาโพสต์ถึงศรีสุวรรณ ระบุข้อความว่าถ้าพี่ศรีอยากแก้มือ ผมขออนุญาตเป็นโปรโมเตอร์นะครับ ท่ามกลางคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเบลขอบสนามที่ขออนุญาตมาเป็นนักพากย์ หรือว่าวันอยู่บำรุงที่คอมเมนต์ว่าพี่ศรีน่าจะเป็นมวยการดีซะด้วยเป็นต้น รวมไปถึงทนายชื่อดัง นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือว่าทนายตั้มก็ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ด้วยครับว่า วันนี้มีแมตช์หยุดโลกนะครับ หน้ากองบัญชาการตำรวจสืบสวนกลาง ซึ่งปกติคนไทยไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องแบบนี้ แต่เคสนี้ยกเว้นด้วยเหตุอันใดไม่ทราบ ผมในฐานะทนายเลยอยากมาแนะนำข้อกฎหมายในกรณีที่ลุงศักดิ์มาสายไม่นับหมัดกับศรีสุวรรณจรรยาว่าผิดกฎหมายข้อใดบ้าง เท่าที่เห็นนะครับ จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ส่วนพี่ศรีเองก็ร้องเรียนให้มันพอดีพอดี อย่าสร้างศัตรูไปมากกว่านี้เลย และเดินไปไหนระวังพฤติกรรมเลียนแบบด้วยนะครับ ไม่ใช่เด็กๆแล้ว ต้องบอกว่าล่าสุดตอนปีติภิรมย์ภักดีทายาทรุ่นที่สี่ของตระกูลสิงห์สามีของซุปตาสาวนุ่นวรนุชก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันครับ โดยเป็นการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าใจร้ายกับนักร้องจัง งานนี้เล่นเอาชาวโซเชียลพากันกดไลค์กดแชร์กันเป็นจำนวนมากครับ